มาพร้อมด้วยญาติพี่น้องแล้วก็ลูกชาย ปีนี้เท่าไหร่แล้วคะ
62แล้วครับ
โอ้ยยังอ่อนเนาะ
อืม
62
62
ยังหนุ่มยังหนุ่มอยู่ ยังได้ครบรอบวันเกิดอีกนาน
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ตายายทุกคน อิ่มหนำสำราญกันแล้ว ตายายคะ อาหารวันนี้ เป็นไงคะ ทุกอย่างถูกใจตายาย แล้วก็มากมาย ทานกันอย่างอร่อยบางอย่างก็ต้องเอาเผื่อไว้ ตอนค่ำบ้างพรุ่งนี้บ้างค่ะเหลือเฟือ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็นอกจากเลี้ยงอาหารแล้ว คุณวิเชียรยังมอบเงินให้อีกจำนวนหนึ่งไว้ให้ตายายได้จับจ่ายใช้สอยนะคะ
ครับ
ก็ขอขอบพระคุณเงินนั้น เป็นเงินที่ เปิดโอกาสให้ตายายได้ทำบุญในโอกาสต่างๆโดยสะดวกขึ้นนะคะ เช่นการใส่บาตรหรือทอดกฐินทอดผ้าป่าหรืองานบุญอื่นๆอีกหลายๆอย่างค่ะ ค่ะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ตายายทุกคนสำนึกใน ความเมตตาของคุณวิเชียรตลอดจนญาติพี่น้องและลูกๆที่มีให้กับตายายมาโดยสม่ำเสมอนะคะ ก็ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนพระคุณและน้ำใจได้ นอกจากเลี้ยงอาหารอร่อยแล้วเสียงเพลงยังไพเราะอีกค่ะอยากจะร้องเพลงให้ฟังสักเพลงไม่รู้จะร้องอะไร เอาไว้โอกาสหลัง
ครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ ขอผลบุญใดๆที่ทุกท่านได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว ในโอกาสต่างๆจนถึงวันนี้และอานิสงส์แห่งความเมตตา ที่หยิบยื่นให้กับตายายมาโดยตลอดขอผลบุญทั้งหลายจงส่งผลให้คุณวิเชียรตลอดจนครอบครัวและญาติพี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตตลอดไปนะคะ ในโอกาสที่ครบรอบวันเกิด ตายายทุกคนขอตั้งจิตอธิษฐานขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระปฐมเจดีย์หลวงพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์หลวงพ่อวัดไร่ขิง พระบารมีแห่งพระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ พระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดปกป้องคุ้มครองรักษา คุณวิเชียร ตลอดจนญาติพี่น้องและลูกๆทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงพ้นจากทุกข์โศกโรคภัยสัพพะอันตรายทั้งหลายขอให้ทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดและปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สำเร็จสมดังความหวังความปรารถนาทุกประการ กิจการงานที่ทุกๆท่าน ดำเนินการอยู่ประกอบการอยู่ขอให้กิจการงานของแต่ละท่านนั้น จงเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จและก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยดีและตลอดไปค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่นทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ครับ ครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้โชคดีตลอดเลยครับขอบคุณครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ ครับ
คุณวิเชียรคุยกับลายายสักนิด ค่ะข้างหน้าเลย
ครับสวัสดีตายายทุกท่านนะฮะ โอกาสหน้าหวังว่าปีหน้าผมอาจจะได้มาทำบุญวันเกิดแบบอย่างนี้อีกนะครับ และพรใดที่ตายายให้ผมก็ขอให้พรนั้นกลับไปหาตายายทุกๆท่าน ให้มีสุขภาพแข็งแรงเช่นเดียวกันนะฮะ ขอกราบขอบพระคุณครับ